เจสกีลำนี้บัวได้ขี้มาเป็นปีปลายแล้วเขาจะมาแปลงมือนี้วันสิได้บัไปเบิ่งกันกเลยโดยสบายดีทุกคนเดี๋ยวมื้อนี้เฮาจะพาทุกคนไปขี่เหงื่อเจสกีเนาะเพราะเหงื่อตัวนี้เฮาแปลงใหม่เนาะทุกคนครับเป็นประมาณปีปีปลายแล้วที่เฮาบ่ได้เอาเหงื่อลำนี้ลงเนาะเหงื่อลำนี้พิเศษคือมีท่อสูตรเนาะทุกคนแบบท่อมันนี่ก็จะประมาณที่ดังเจ็บหูเลยเนาะควบค่กเดรัชิพาทุกคนไปเบิ่งว่ามันจะคักซ่ำได ใส่น้ำมันแล้วเขาจะไปขี้โวดเปลืองน้ำมันทุกคนเนาะสำหรับใครที่อยากขี้เนาะก,กันติโตมาไ,ได้คือเขาจะทิ้งเบอร์ไปเนาะขี้เป็นเขาจะเอาสองคันลงในท้อมกันเลยสำหรยยับใครอยากขี้เราตอนนี้เพราะว่าเขาจะ,จะเซ็กเหนือตอนส่งเนี่ไปใส่น้ำมันกทรถสียั ตอนนี้กำลังแปลงเราทุกคนแบบใกล้จินแล้วแล้วเนาะนี่เนตอนนี้เรากำลังจะเอาไปเนาะหาก็แปลงแล้วตอนนี้ประมาณห้าโมงที่คุณห้าโมงเนาะห้าโมงก็หกโมงแล้วเราไปเนาะงานหัมนายาวแปลงเนาะสอบปปลาวเนาะแปลงได้เนาะ เล้งวอลเลยทุกคนเล้งวอลเราแต่บุเป็นอย่างเดเมกเลยเอ,เอยาอตอนนี้เหากำลังจะไปเนาะเทว่าเหงื่อลำนี้เหาคือใบ,ใบพัดมีปัญหาเนาะเขาต้นที่ไปซื้อใบพัดใหม่กร,ราคาเขาค้างสูงเนาะแกเดี๋ยวเหาเบิ้งก่อนเหาจะไปซื้อเมื่อไหร่ทอนเงินก่อนเนาะแล้วสําหรับฮาจิคี้นี่ก็น้ำมันมีน้อยเยี่ยมเราทุกคนแต่บุฮัวจีได้ลอยเมื่อกบ่เทกบุเป็นอย่างเนาะเพราะว่าสิ้นแล้วกับสภาพเขตน,นี่แย่กันเลยทุกคน ปกติลำนี้จะโคตรโคตรไวเลยทุกคนสําหลับ,บินเซินของเฮาก็คือไปหอดเหือนก็พอแล้วทุกคนยันเงือนนะ้ำมันหมดวิวเขตนี้โคตรโคตรงามทุกคนเลยเห็นป่าสองสามผาวนาทุกคนครับ ดปกติเราจะฮอดจุดหม่ไปลายทางของแต่ว่าคือเนื้อเขามีปัญหน้าทุกคนเลยบรสามารถไปได้ไหวเนาะตอนนี้ก็ใชส้เวลาประมาณสองายนาทีแล้วยาววนเอร นี้เราได้มาฮอสถานที่ที่คนมักมาทายหูกันอีกสถานที่หนึ่งของเมืองเฟืองเราบอกเลยว่าวิวโคตรงามทุกคนเฮ้ยมาจิตเบีร์พาสามารถนําคนจะมาหลายเป็นช่วงเสาร์อาทิตย์สำหรับวันเฮดเียกับคนจะบนหลายแต่ว่ากะบีเยอสำหรับสถานที่นี้สามารถเอาอาหาร นำเข้ามาได้เบียเหล้าหรือว่าอาหารการกินต่างๆน้ำเคเขมนีบนริฤทกหนอสามารถอาบลอยได้สะดวกสบายสำหรับเขตใกล้เคียงมีหาดไทลินหาดดอนกลางและหาดน้ำสามคนสามารถไปเทีใใ่ยวิมได้ทุ่ใกล้กันกับที่บากนี้ นี่คือเอาเอกสมลอลลน่ทุกคนคเอากระเจกแล้วแต่ว่ามันยังแบบมันยังมันยังติดอยู่ทุกคนผมว่าเป็นอย่างเดี๋ยวเอากระเจลแล้วก,กันับ